สร้างแท่นยึดตำแหน่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านนะครับ สมชายนะครับ ยอดเซียนหมากบาดาลนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โอ้โหเรตติ้ง สูงมากนะครับ เป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าเทียมแบบนี้น่าจะเป็นม้าเทียมโคนนายผลครับ กินตัดเข้าไปก่อนครับ แล้วก็ทิ่มริมเข้าไป นะครับเสาะเบี้ยตรงกลางเขาทิ่มขึ้นมา จังหวะนี้ค้ำเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ค้ำเบี้ยไว้ก่อนตรงกลางขยับขุนออกไปแล้วนะครับ จะเอาขุนเข้าป้อม จะเอาเรือสองลำมาโจมตีเรานะครับ หน้าขุนนะครับ ดูทรงแล้ว ต้องการสร้างความแข็งแกร่งนะครับ ให้เบี้ยตรงกลางของเราครับที่อยู่หน้าขุนก็ขอขยับม้าหน่อยครับ ขอสับเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงครับ ส่งเม็ดขึ้นไปยืนแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาม้าไปไว้ ปีนกำแพงนะครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับ เป็นม้าอุปการซ้ายแทนนะครับ เอาเรือมากดสองลำเลยนี่กดสองลำเอาไงดีหนีไม่หนีนะครับ ยังหลายชั้นอยู่ไหม <coughs> เสริมโคนขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ ในตำแหน่งนี้ อืม ต้องดูกันก่อนครับว่าหน้าบ้านเราจะพังหรือเปล่าครับ เสริมโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้อาจจะระเบิดเบี้ยขึ้นมาอ่ะไม่ระเบิดครับ เสริมโคนขึ้นมาก็ดันขุนขึ้นไปผูกเบี้ยเลยครับ นะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดปีกอินทรีขึ้นมาแบบนี้ กินกินกินตัดเบี้ยแหว่ง เจ้าเม็ดมาเราแทงเบี้ยไล่ถ้ามากินเราก็เอาเรือไปผูกเบี้ยนะครับอ่ะกินเข้าไปครับ เราจะสร้างแท่นนะครับ เอาเบี้ยในกินออกนอกครับนะครับ เพื่อให้ตำแหน่งหน้าโคนเราเป็นแท่นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเบี้ย ขาวของอยู่หน้าเม็ดนะครับ ของสีขาวนะคู่ต่อสู้ม้ามากินจับเบี้ยก็ต้องใช้เรือไปผูกก่อนครับ คู่ต่อสู้อาจจะต่อเรือนะครับ ต่อเรือก็ไม่ว่ากันครับ เราจะทิ่มใส่ม้าเข้าไปเลยนะครับ ทิ่มเบี้ยใส่ม้าครับนะครับ เพื่อให้เม็ดของสีขาวตอนนี้เคลื่อนได้ฝั่งเดียวนะครับ ใช้ม้ากินขึ้นไป ม้าของสีขาวมีปัญหา ถ้าเขามาจับกินม้าเราก็กิน ม้าสวนขึ้นไปเลยครับ อันไหนมาแบบนี้ อืม ถ้าเรายกเม็ดขึ้นไปม้าเขาจะลงมารุกลงมาก่อกวนเราได้นะครับ เอาเรือมากั้นไว้ก่อนนะครับ มาสกัดไว้ก่อนคู่ต่อสู้โยนเม็ดขึ้นมาแล้วก็โยนเม็ดขึ้นไปต่อเลยครับ จะกินกับเราหรือเปล่า ไม่กินครับ เอาเรือมากด มากด มากด ถอยม้ากลับมาผูกนะครับ รักษาแท่นครับ ตอนนี้ก็ เราได้แท่นแล้วนะครับ เราก็ต้องรักษาแท่นครับ ยึดตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ ยึดตำแหน่งแท่นไว้ก่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งของตัวหมากเดี๋ยวค่อยว่ากันครับนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อ อืมมากดแบบนี้ เราก็เสริมโคนฉีกออกไปทางด้านปีกขวานะครับเดี๋ยวเราจะระเบิดเบี้ยนะครับไม่ต้องสนใจนอกในกันแล้วนะครับเราได้แท่นไปแล้วนะครับ ก็จะเอาเบี้ยดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เบี้ยคอควายดันขึ้นไปยอมเสียนอกในไปเลยนะครับ ทำให้เม็ดของสีขาวมีปัญหาครับตัดสินใจกินเข้ามาก็เอาเบี้ยกินขึ้นไป เม็ดกินขึ้นมาในตำแหน่งนี้ใช้ม้าม้าฝั่งซ้ายนะครับ ม้าแดงตัวซ้ายมือกินขึ้นไป ครับ แล้วก็จับโคนไว้ด้วยนะครับ เผื่ออนาคตอาจจะไปกดดันครับแต่ก็มีม้าผูกอะไรผูกอยู่ เราจะเอายังไงกันต่อนะครับถอยม้ากลับไปจะเอาเรือมาหรือเปล่านะครับ นะครับ จังหวะนี้ ม้าขึ้นไปแล้วนะครับถ้าถอย เอาม้ากินโคนเบี้ยรุกขุน ม้ากินโคนขุนมาเบี้ยรุกดันโคนขึ้นไปนะครับเราจะหมุนโคนมายืนมายืนแท่นครับยึดตำแหน่งแท่นนะครับเอารุกไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับ มากดกินเบี้ยเราหรือเปล่ามาทางนี้ครับมาทางนี้ก็ยกม้าออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับนะครับอยู่ข้างโคนนะครับ คุมตำแหน่งตำแหน่งที่เขาจะมาจับกินเบี้ยนะครับแล้วก็มารุกก่อกวนนะครับ ก็อาจจะมาได้แค่จับม้านะครับ ทีนี้ก็จะมีตำแหน่งเบี้ยตรงกลางเห็นไหมครับนะครับ ตำแหน่งเบี้ยตรงกลางก็ถอยโคน กลับมาครับมายืนมายืนแท่นนะครับ ก็รักษาแท่นไว้ก่อนนะครับก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับการการเปิดหมากตัดหมากกินหมากแล้วเราได้แท่นเนี่ยคู่ต่อสู้อดรนทนไม่ไหวก็พยายามทำลายแท่นตัวเองนะครับคนกินขึ้นไปครับเอา ตัวใหญ่มาแลกนะครับตัวใหญ่มาแลกแล้วก็ต้องกินกันดูเขาจะกินแบบไหน นะครับ ถ้ากิน อ่าไม่เอาตัวในเอาตัวนอกกินครับก็ตามตำรานะครับ เราก็ยังมีแท่นเหมือนเดิมครับก็เอานำคนไหลขึ้นไปยืนแท่นเหมือนเดิมครับ รักษาแท่นไว้ครับเราโจมตีเบี้ยด้วยครับเอาขุนมาโผกเพื่อจะเอาคนมาจับกินหรือเปล่า หรือยังไงเอ่ยนะครับ จังหวะนี้ เบี้ยเราจะขาดทิ้งเบี้ยเลยไหม ครับ ก็มีเบี้ยดันใส่โคนครับเขาก็ปักมาแลกโคนเอามาเรือมามามาจับม้านะครับเดี๋ยวเราจะไปรุกกินเบี้ยนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็เอาเรือมาจับกินเบี้ยเหมือนกันครับเราก็รุกปักกันไปก่อนหนึ่งดอกนะครับผ่องเข้าไปครับ นะครับ นะครับจังหวะนี้ ถ้าเรารักษาเบี้ยไว้ก่อนนะโยนโคนขึ้นไปเลยอะนะครับโยนโคนขึ้นไปเลยครับ นะครับพร้อมบุกนะครับกินกับเราหรือเปล่าครับ ไม่กินครับเอาเรือมารุกก่อกวนก็หนีขุนขึ้นไปครับเรียบๆนะครับ เอาเรือมากดตำแหน่งนี้ก็เอาขุนนะครับไหลขุนขึ้นไปนะครับแม่ทัพเราไปเองครับไปยืนแท่นเหมือนเดิมครับ นะครับจังหวะนี้ก็ยังครับปักเข้าไปก่อนหนึ่งดอกครับให้ม้ามีปัญหาก่อนครับ แหมไม่ได้จังหวะที่ที่ปักก็ต้องปักครับแต่ เราจะไม่กินม้านะครับเราหลบขุนก่อนครับนะครับอย่างที่คิดไว้เอาไปยืนแท่นรักษาแท่นไว้ ทำให้คู่ต่อสู้หงุดหงิดเล่นนะครับหงุดหงิดใจนะครับ หนีม้าไหมถ้าหนีม้าก็จะลุกกินม้าอืมม้าไปไหนไม่ได้นะครับ ทำให้ คู่ต่อสู้หนีผิดครับหนีขุนจริงๆต้องลงไปตรงๆนะครับผูกม้าในตัวครับ ก็โดนลุกกินอยู่ดีนะครับโอ้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ ก็ดูครับจังหวะนี้ครับคู่ต่อสู้จะตัดสินใจยังไง ปักโคนมาเลยนะครับ ปักโคนมาเราไม่ใช้เบี้ยกิน นะครับเราไม่ต้องการให้ม้าของคู่ต่อสู้ได้ ได้ได้ได้ออกมานะครับเรายึดตำแหน่งไว้ครับนะครับทำให้ม้าของคู่ต่อสู้ขยับลำบากนะครับขยับขุนมาผูกม้าก็กินเบี้ยนะครับ เพราะตำแหน่งเรายึดหมดแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามหมุนม้าที่จะเอาออกมาครับก็ใช้ม้ากินเบี้ยเข้าไปถ้าเขารุกเราปุ๊บก็ ขยุนขุนขยับนะครับขยับขยับขยับมากินเบี้ยแล้วก็ผูกม้าในตัวนั่นแน่ๆจะกินเบี้ยเรานะครับทางด้านปีกขวาครับก็ห่วงไว้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่โดนลูกก่อกวนนะครับนำเรือไปผูกไปลุกก่อนหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันครับแล้วขยับมาผูกนะครับ ถ้าเขาต่อมาก็กินเลยนะครับ จริงๆตำแหน่งนี้มันมีตำแหน่งตำแหน่งที่จะล่อให้ลูกคาด ผูกดีกว่าครับ อย่าไปลุกคาดเลยครับใจดีบ้างนะครับ โหดร้ายเกินไปครับมาแบบนี้ก็ตัดสินใจกินเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็แบบนี้ก็ขยับขุนมาครับป้องกันไว้ก่อนครับยึดตำแหน่งไว้หมดแล้วครับคู่ต่อสู้ก็พยายามจะเอาเรือมาก่อกวนครับแล้วลุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ ดันเบี้ยขึ้นไปเขาลุกเราขยับทางซ้ายครับเราสามารถถอยม้ากลับมาปิดได้อ่านะครับก็หาทางหาวิธีทางหนีที่ไล่ไปก่อนนะครับ ตัวหมากเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถอยม้ากลับมาครับ เดี๋ยวจะหงายเบี้ยก่อนครับกำเนิดกุมารนะครับ นะครับหงายเบี้ยกำเนิดกุมารครับ คำนี้ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มทำคลิปใหม่ๆเลยนะครับ นะครับ ผมได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการหงายเบี้ยนะครับ คือการกำเนิดกุมารนะครับเป็นภาษาของนักเล่นครับ ก็ได้มาจากพี่เขานะครับ ส่วนส่วนคำว่าผ่องนี้ก็ได้มาจากพี่ยันครับยืมไปใช้อยู่บ่อยๆนะครับอ่ะโยกม้าไปครับนะครับ คู่ต่อสู้จะลุกไหมไม่ลุกมาจับกินเบี้ยก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไหลขุนขึ้นไปแม่ทัพขึ้นไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยไปกักไปกึกนะครับอ่าเอาเบี้ยไหลไปกักไว้ก่อนครับนะครับ ลุกก็เอาม้าไปปิดนะครับ คุมพื้นที่นะครับขุนสีขาวออกไม่ได้นะครับจะออกไปโดนลุกจนครับไก่เก้าฟ้าก็เวลาใกล้จะหมดนะครับ จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยไปหงายเดี๋ยวจะเอาเรือไปลุกครับนะครับลุกแล้วก็ดันขุนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีสองตำแหน่งครับเบี้ยลุกนะครับ กับม้าลุกนะครับ แล้วก็ลุกจนครับอ่าคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายแนะนำแต้มกันได้นะครับ รับชมด้วยความบันเทิงครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ